สรุปผลการดำเนินงานอำเภอ TO BE NUMBER ONE อำเภอภูเขียว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อำเภอภูเขียว น้อมนำพระปณิธาน ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี มาเป็นแนวทางในการดำเนินงานโครงการ รณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยการนำของนายนิวัฒน์สุภจิต นายอำเภอภูเขียว ประธานกรรมการ นายสุภาพสำราญวงศ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลภูเขียวเฉลิมพระเกียรติ รองประธานกรรมการ นายวัฒนาคงนาวัง สาธารณสุขอำเภอภูเขียว กรรมการและเลขานุการ ผนึกกำลังร่วมกับคณะกรรมการทั้งเจ็ดคณะ หัวหน้าส่วนราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้าน โดยมีเป้าหมายเพื่อเยาวชนคนภูเขียว เป็นคนเก่ง คนดี มีความสุข เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งพายาเสพติด ภายใต้สามยุทธศาสตร์หลักของโครงการ ยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง การรณรงค์ปลุกจิตสำนึก และสร้างกระแสที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด มีการดำเนินกิจกรรมดังนี้ รณรงค์สวมเสื้อ TO BE NUMBER ONE อำเภอภูเขียวทุกวันพฤหัสบดี ประชาสัมพันธ์กิจกรรมผ่านเพจ TO BE NUMBER ONE อำเภอภูเขียว จัดตั้งชมรม TO BE NUMBER ONE ในชุมชน โดยให้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในพื้นที่เป็นพี่เลี้ยง รับสมัครสมาชิกผ่านระบบ Google Form โดยสแกน คิว อาร์ Code อำเภอจัดมหกรรมรวมพลคน TO BE NUMBER ONE จัดประกวด TO BE NUMBER ONE Idol ประกวดเต้น Cover Dance ยุทธศาสตร์ที่สอง การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่สมาชิก มีกิจกรรมดังนี้ กิจกรรม TO BE NUMBER ONE จิตอาสาทำดีด้วยหัวใจ กิจกรรมโฮมฮักศรัทธาบูชาพระธาตุชัยภูมิ ยุทธศาสตร์ที่สาม การสร้างและพัฒนาเครือข่าย เพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด กิจกรรมผูกเสี่ยวแน่นแฟ้น สายแนน TO BE กิจกรรมอสม Buddy TO BE NUMBER ONE กิจกรรมโบกธงแห่งความดี TO BE NUMBER ONE จากการดำเนินงานโครงการ TO BE NUMBER ONE ที่ครอบคลุมทั้งสามยุทธศาสตร์ ส่งผลให้เยาวชนคนภูเขียว มีพื้นที่ในการแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ ใช้เวลาว่างในการทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อตนเอง ครอบครัวสังคม ที่จะทำให้ภูเขียวเป็นเมืองน่าอยู่ เมืองแห่งความสุข เมือง TO BE NUMBER ONE และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อำเภอภูเขียว ได้เป็นตัวแทนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าประกวดผลการดำเนินงาน โครงการ TO BE NUMBER ONE ในระดับประเทศ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบห้า ที่ Impact เมืองทองธานี จำนวน สี่ ชมรมคือ ชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนเพชรวิทยาคาร ชุมชนบ้านโนนสาวเอ สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดชัยภูมิ สาขาภูเขียว และอำเภอ TO BE NUMBER ONE อำเภอภูเขียว โดยได้รับรางวัลระดับประเทศ ดังนี้ ชมรม TO BE NUMBER ONE ต้นแบบระดับเงิน โรงเรียนเพชรวิทยาคาร ชมรม TO BE NUMBER ONE ดีเด่น ระดับประเทศ ชุมชนบ้านโนนสาวเอ สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดชัยภูมิ สาขาภูเขียว และอำเภอ TO BE NUMBER ONE ดีเด่น อำเภอภูเขียว ขอขอบคุณ ผู้นำเสนอผลการดำเนินงาน อำเภอ TO BE NUMBER ONE อำเภอภูเขียว นายนิวัฒน์สุภจิต นายอำเภอภูเขียว นายวัฒนาคงนาวัง สาธารณสุขอำเภอภูเขียว นายบัณฑิตเชื้อม่วง ผู้บัญชาการเรือนจำอำเภอภูเขียว นางมะลิพิชยานุพงศ์พัฒนาการอำเภอภูเขียว ขอขอบคุณ ผู้สนับสนุนโครงการ TO BE NUMBER ONE ทั้งงบประมาณ กำลังคนและองค์ความรู้ นายแพทย์สุภาพสำราญวงศ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลภูเขียวเฉลิมพระเกียรติ นายชเวงศักดิ์เร่งไพบูลย์วงศ์ที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ปตทสาขาภูเขียว นายอลงกตลาสิทธิ์ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ เขตสองอำเภอภูเขียว นายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่ง ผู้บริหารสถานศึกษาทุกแห่ง กำนันผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้าน อสมทุกคน ชุมชนบ้านโนนสาวเอ นำโดยผู้ใหญ่ยอดนิสัยมั่น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลภูดิน นำโดยผู้อำนวยการดัชนีวันสัตธรรม โรงเรียนเพชรวิทยาคาร อำเภอภูเขียว พร้อมแล้ว ที่จะเป็นอำเภอ TO BE NUMBER ONE ต้นแบบระดับประเทศ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นเมืองแห่งคนเก่ง คนดี เมือง TO BE NUMBER ONE อย่างยั่งยืน